ก็วันนี้ที่มาสอบสวนเนี่ยนะครับ เราก็อยากจะให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ย มีความโปร่งใสยุติธรรมในการที่ ให้การสอบสวน วันนี้เรามาในฐานะ ผู้เสียหายนะครับ ผู้กล่าวหา เราก็มีสิทธิ์ที่จะให้การ แต่บางที ในการสอบสวนเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนรู้สึกว่าเรากลายเป็นผู้ต้องหาซะเอง ในการสอบแต่ละครั้งก็พยายามจะจี้จุดบิดจี้จุดเราทั้งที่ว่า เราเป็นผู้เสียหาย จริง ๆ แล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ให้การตลอด ถ้าเกิดเราไม่ให้การถูกต้องยังไงเนี่ย เขาก็สามารถไปดำเนินคดีได้ว่าเราแจ้งความเท็จหรือให้การเท็จ เป็นสิทธิ์ของทางเจ้าพนักงานตำรวจอยู่แล้ว นะฮะแต่คือจริงๆเราขอโอกาสในการทำงาน หรือในการให้ข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งบางทีเราจะให้การตรงเนี้ยเขาก็พยายามจะ บ่ายเบี่ยงจะให้การอย่างนี้เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับทำนองนั้น แต่กลับในทางตรงข้าม ซึ่งตอนเนี้ย มันมีเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ที่ทางฝ่ายตำรวจ เขากำลังดำเนินคดีพวกเราอยู่ เขาก็ถามว่าพร้อมเลยไหมวันนี้ พร้อมมาให้ปากคำเลยไหมทั้งที่หมายเรียกอะไรก็ยังไม่มีออกมาเลย เราจงรู้สึกว่าเขาต้องการ ลุกเหมือนลุกทางคดีของเขา ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว แต่คือสำหรับถ้าเป็นเรื่องของเราเนี่ย ก็คือต้องรอครับ คืออย่างเรื่องต่อไปเนี่ยเขาก็อย่างเรื่องผมประสงค์จะเอาพยานเพิ่มเติม มาให้ปากคำในเรื่องของที่ว่า มีเห็นเหตุการณ์ในขณะน้องเขาถูกจับกุมก็ดี แล้วก็เรื่องของการกดเงินถอนเงินที่เอามาให้เจ้าพนักงานตำรวจ แล้วก็มีกรณีคนที่ถูกจับกุมมาด้วย ที่ว่ามีการเสพสารเสพติด และตำรวจปล่อยตัวโดยไม่ดำเนินคดี นะครับ เนี่ยเขาก็พยายามบอกโอ้เดี๋ยวค่อยนัดกันอีกทีเพราะงานเขายุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้เป็นความรู้สึกของเรานะครับ ด้วยความเคารพเฉยๆแต่ไม่ได้อะไร แต่คือเราแค่อยากได้ความยุติธรรมเฉยๆ